ยังอยู่ที่ฟุตบอลทีมชาติข้ามไปที่แคมป์ทีมชาติฝรั่งเศสบ้างคุณป๊อป เอ็มบัปเป้ยังไงยังไง
คิเลียนเอ็มบัปเป้เองก็โอ้โหโชว์ฟอร์มล่าสุดนี่สุดยอดมากเลยนะ
ยังไง ค่ะ
ครับแต่ว่าอาการบาดเจ็บของเขาเนี่ย ล่าสุดอาจจะ ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
จริงเหรอ
เพราะว่าฝืนเล่นครับไอ้ลูกที่2ที่เขายิงตวัดปั่นโค้งอ่ะดูเหมือนมีอาการบาดเจ็บนะครับแต่เราก็ไม่แน่ใจว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นที่เข่าหรือเป็นที่อะไรแต่ว่าน่าจะต้องพักอะครับ
ค่ะ
น่าจะลงสนามไม่ได้นะครับ ไม่นั้นนี่เดี๋ยวปารีสแซงต์แชร์แมงด่าตายหรือมาดริดค้อนตายอะไรอย่างนั้น <laughs> นะครับถ้าหากว่าสุดท้ายต้องซื้อจริงๆ
ใช่
นะครับ
นะคะก็แต่เขาบอกว่าก็ดูแล้วพลาดซ้อมแต่ อาจจะได้ลงเจอกับสกอตแลนด์นะคะไม่น่ามีปัญหาอะไร
ฝรั่งเศสเข้าไปแล้ว
ส่วนอีกคนหนึ่งที่มีข่าวค่ะอันนี้เป็นสื่ออิตาลีอย่างตุโตแมกาโนเนี่ยเขารายงานว่าโอซิมเฮน
ครับโอซิมเฮน
ยังไงซีออกจากแคมป์ทีมชาติก่อนกำหนดเพราะว่า
ใช่ครับเพราะว่าตัวเจออาการบาดเจ็บครับในเกมที่อุ่นเครื่องเสมอกับซาอุไป
ขออภัยค่ะ
2-2 นะครับก็ดูทรงแล้วคงจะต้องกลับไปที่เนเปิลก่อนนะครับเพื่อตรวจ อาการบาดเจ็บกับแพทย์สโมสรนะครับก็ทำให้เขาจะไม่ได้ลงในเกมที่ไนจีเรียเจอกับโมซัมบิก นะครับ
เลิกตีกันแล้วใช่ไหม
ก็ ผมว่าสุดท้ายย้าย
แต่ก็เชื่อว่าย้าย
สุดท้ายมันไอ้นี่แล้วอะ
มันร้าวไปแล้วอ่ะ
ทะเลาะกันโอ้โหผมเป็นผมไงผมก็ไม่อยู่ <laughs> แอดมินมาทะลึ่งอะไรทำอย่างนั้น
ก็เป็นตำนานไปตำนานแห่งมีเดียสโมสรไป
ตลกที่สุดเลย